ไม่เอานะก่อน ผมเล่าให้คุณฟังหมดทุกอย่างแล้วนะหืม ทำไมยังทำหน้าอย่างนี้อยู่อีกอะจ๊ะ
ก็ ฟังแล้วมันเครียด
นี่คุณจะไปเครียดอะไรกับอีแค่เด็กสติไม่ดีคนเดียวอ่ะผมไม่มีทางเอายายเด็กคนนั้นมาเป็นแฟนเด็ดขาดนะก่อนสติผมมายังดีอยู่นะจ๊ะ
ใครจะไว้ใจได้ว่าคุณจะตะบะแตกวันไหน แล้วเด็กนั่นก็หน้าใสไปอย่างนั้น
คิดมากนะก่อน นี่ ผมยังอยู่กับกรนะแล้วก็ยังรักกรอยู่นะจ๊ะ ผมมันไม่มีทางชอบยายเผาเด็ดขาดไม่ใช่สเปคผมเลย อย่าให้เรื่องแค่นี้มาทำลายเราสองคนเลยนะจ๊ะ
ถ้างั้นคุณก็ไปบอกเลิกเล่นเกมบ้าๆนี่ซะ ไปขอโทษเด็กคนนั้นให้ก่อนที นะคะเรื่องก็คงจะจบแล้ว
นี่คุณจะบ้าเหรอคุณจะให้ผมทำอะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ไปขอโทษยายเผาอ่ะผมไม่ได้ไปเล่นเกมกับยายเด็กคนนั้นเลยผมแค่ไปแหย่เรื่องแฟนนิดๆหน่อยๆก็เลยโดนโมเมมั่วนิ่มเข้าสิ ผมว่ายายเด็กคนนี้นะจะต้องเป็นโรคจิตแถมยังไม่มีแฟนนะ ก็เลยหันมาทางผม คงจะเห็นว่าผมหล่อ นี่ก่อนไม่เอานะ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะคุณจะกลัวอะไรอ่ะคุณก็รู้นะว่าผมรักคุณคนเดียวอ่ะ นะก่อน หืม นี่ เรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่านะ หืม ว่าไง
กลับมาแล้วเหรอคะพี่กฤษ ลาลาลา
วันนี้ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะ
ก็แน่อยู่แล้วข้อหมาของเผากำลังจะเป็นรูปเป็นร่างและทีนี้เผาก็จะเริ่มงานได้สักที
แล้วที่แวบหายไปเนี่ย ไปยุ่งกับในทีมาใช่ไหม
พอไปคุยเรื่องธุรกิจล้วนๆไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวไปปนเลยนะ
พี่จะไม่เตือนเธอแล้วนะเผา แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าเที่ยวไปโทษคนอื่นเขาแล้วกัน
น่าพอทำอะไรอ่ะมีขอบเขตไม่มีอะไรเสียหายหรอกค่ะ
แล้วคิดถึงคุณกรณ์เขาบ้างหรือเปล่าฮะว่าเขาจะรู้สึกยังไงนี่เผา
โอ๊ยเริ่มเทศอีกแล้วไปดีกว่า
พี่ว่า
บ่นเป็นตะแก่ไปได้ไม่แก่ซะหน่อย
แหมก่อนทั้งดีกับผมแล้วก็รู้ใจผมขนาดเนี้ยจะให้ผมไปนอกลู่นอกทางได้ไงอะจ๊ะหึ
บางครั้งเนี่ยคุณก็ทำให้กรคิดว่ากรมีความสำคัญกับคุณก็แค่เป็นเพื่อนนอนเท่านั้นนะ
อืมคิดมากนะ
เพราะคุณไม่เคยให้สัญญาอะไรกับกรให้กรมั่นใจได้เลยนี่ค่ะ
ผมไม่เคยสัญญาในสิ่งที่ผมทำไม่ได้นะ แต่เราก็เคยคุยกันก่อนแล้วนี่จ๊ะว่าเราจะคบกันแบบนี้กรเองก็เห็นด้วยอ่ะ หรือว่าคุณกำลังอยากจะแต่งงานเหมือนยายแหนมที่กำลังไล่ล่าไอ้วัดอยู่
แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างคะ
ไอ้วัดก็กำลังหาทางออกอยู่นะแต่โดนแหนมทั้งข่มทั้งขู่ขนาดนั้นผมว่าสุดท้ายมันก็คงต้องแต่งด้วยแหละ
ถ้างั้นเนี่ย กรต้องหัดข่มขู่คุณบ้างละ
อืมไม่เอานะ พูดกันดีๆดีกว่านะ
งั้นเรามาพูดกันดีๆดีไหมคะ
ดีจ้ะ
กรอยากจะรู้ว่าเรื่องของเราเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไง
<laughs> เรื่องนั้นเหรอผมว่าเราไว้คุยกันวันหลังดีกว่านะวันนี้เราคุยกันเครียดมาทั้งวันแล้วนะ ไปไปทำงานดีกว่าจ้ะ
โอ๊ยทำไมมันน้อยนิดขนาดนี้อะฮะ
ผมไม่มีมรดกตกทอดเหมือนคุณนี่
แหนมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้คุณซื้อหุ้นหรือไม่ก็ฝากทรัสก็ได้อะ แต่แค่ดอกเบี้ยธนาคารนะมันได้นิดเดียวคุณก็ไม่เชื่อ
แล้วเป็นไงล่ะ ตอนนี้ทัดเจ๊ง หมดตัวผูกคอตายไปกี่รายแล้ว
แล้วนี่คุณเบิกไปทำอะไรตั้งเป็นแสนนะฮะ
ซื้อของแต่งห้อง
ห้องไหน
ก็คอนโดไอ้กิจไงที่ผมเคยบอกอ่ะผมกับไอทีจะย้ายไปอยู่กับไอ้กิจ ที่เนี่ยอีกสองสามเดือนเขาต้องคืนกรมแล้ว
คุณนะไม่จำเป็นต้องย้ายไปไหนคุณแต่งงานกับแหนมคุณก็ไปอยู่กับแหนมสิ แหนมไม่ไปอยู่แล้วนะกับเพื่อนคุณน่ะ แล้วของแต่งห้องบ้าอะไรต้องเป็นแสนนะฮะ
ก็พวก home theater สเตอริโออ่ะ ผมให้กิจมันจัดการให้มันรู้เรื่องพวกนี้ดี
อ๋อ ชอบนะใช่ไหมไอของเล่นไร้สาระอันเนี้ย คุณก็บอกคุณกฤษสิว่าเราขอเงินคืนน่ะ ให้เขาซื้อต่อไปก็ได้ เขารวยจะตายอ่ะแค่เงินแค่นี้เขาไม่สะเทือนหรอก
ทำอย่างนั้นมันน่าเกลียดนะ ผมไม่เอาด้วยหรอก
ถ้าคุณไม่กล้านะแหนมจะพูดเอง เงินเป็นแสนนะทำอะไรได้ตั้งเยอะ ถ้าแหนมรู้มาก่อนแหนมจะไม่ยอมปล่อยให้วัดทำอะไรไร้สติอย่างนี้หรอก แม่รู้ไหมคะพอแหนมเห็นเงินในบัญชีของวันนะคะแหนมจะเป็นลมอ่ะ
อ้าวแล้วที่เขาไปลงทุนกับเพื่อนนะไม่มีอะไรงอกเงยขึ้นบ้างเลยหรือไง
อย่านึกว่าไปลงทุนทำธุรกิจแล้วจะทำให้วัดมีสมองขึ้นมานะคะ วัดน่ะตามเพื่อนไม่ทันหรอกค่ะคุณทีก็กระล่อน คุณกฤษเหรอคะพวกคมในฝัก
เขาอาจจะบอกแหนมไม่หมดก็ได้
แม่หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่าเขาอาจจะมีเงินซุกซ่อนไว้ที่อื่นอีกก็ได้ แหนมคิดว่าเขาจะมีเท่าที่แหนมเห็นเหรอ
วัดเขาไม่กล้าโกหกแหนมหรอกค่ะ
แล้วนี่จะทำยังไงฮะ เงินจะแต่งก็ไม่มี
แม่ก็อย่าเรียกสินสอดแพงสิคะ เรื่องบ้านน่ะแหนมก็ว่าพอแต่งแล้วก็จะย้ายมาอยู่บ้านนี้ ยายนุ้ยก็แต่งออกไปแล้วว่าบ้านนี้ก็ไม่มีใครแล้วนี่คะแหนมก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนแม่ไง แหนมเป็นพี่คนโตนะก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะอยู่บ้านนี้จริงไหมคะ
ถ้าแกจำเป็นต้องใช้เงินนะ ถอนมาจากโครงการชมดาวก่อนก็ได้นะเว้ย
ได้ไงวะ ฉันลงไปแล้วมาถอนได้ยังไงเรา
ก่อนแล้วจะเอายังไงแล้วฮะ วางแผนไว้ว่าไงวะ
ตอนนี้หัวสมองฉันไม่มีแผนอะไรเลย ฉันเองก็ยังนึกไม่ออกนะว่าตัวเองจะไปตลอดรอดฝั่งกับแหนมยังไงเนี่ย
ถ้าคิดว่าแต่งกันแล้วจะไปไม่รอด ลองปรับกระบวนท่าใหม่ดีไหมคุยกันให้เข้าใจก่อน
แหนมเขายอมฟังฉันพูดที่ไหนอ่ะ อีเล่ไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นน่ะ
ก็เบี้ยวซะเลยสิวะ
เบี้ยว เงินไม่พอนี่ก็ดีเหมือนกันว่ะ จะได้มีข้ออ้างเรื่องการแต่งงานไปก่อน บ้านไม่มีปัญญาซื้อ บ้านแม่ฉันแหนมก็มีวันไปอยู่ไงแง่ เสร็จฉันละ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ฉันต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะเว้ยที่เราจะได้อยู่กันเป็นโสดต่อไปอีกนานๆ
ได้เลย โอ้ โอ้ โอ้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 
เยี่ยม แน่นอน
ช่วยฉันได้มาก
ล่า
เฮ้ยปราณ พี่ตุ๊กแผนกบัญชีก็ถามหาแก
เรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องเช็คไง นี่เห็นเขาบ่นๆอยู่นะ ว่าคราวหลังจะให้ messenger ไปเก็บเช็คแทนแกนะ ให้แกเก็บทีไร late ทุกที
ถ้าเกิดว่าเขาถามหาฉันเองนะ บอกว่าฉันไปหาลูกค้านะเว้ย นะ
จะหาเงินมาคืนบริษัทไม่ได้
ก็แน่ละสิ แกแนะนำดีนักนี่ แล้วคราวนี้เอาไงไหนแนะนำฉันหน่อยสิว่าฉันจะต้องทำยังไงบ้างฮะ
ฮะ ถ้าแกไม่เอาเช็คบริษัทมาจ่ายค่าบอลแกก็ตายเหมือนกันน่ะนี่ ฉันว่าตอนนี้เนี่ยนะ แกกู้เงินใครได้ก็รีบกู้มาใช้บริษัทซะ มันก็เท่านั้นเองอะ แต่ต้องรีบหน่อยนะเว้ยถ้าบริษัทรู้แกมีหวังโดนเด้งแน่
ฉันรู้แล้วเว้ย
เฮ้ย คนอย่างแก มันหาได้อยู่แล้วเห็นรอดมาได้หลายงานแล้วนี่หว่า
คืออยู่นี่เอง
ยังไม่ถึงเวลางานไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่เรื่องงานครับผมเอาเอกสารมาให้
อะไรคะ
ผมเช็คให้แล้วนะครับทางบริษัทเนี่ยยังไม่ได้แตะเรื่องสวัสดิการพนักงาน เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถกู้เงินบริษัทไปซื้อบ้านได้
แต่ก็ต้องถูกหักเงินเดือนทุกเดือนใช่ไหมคะ
คุณก็เลือกเป็นแบบผ่อนชำระก็ได้นะครับ แต่เงื่อนไขเนี่ยไปอยู่ที่เงินให้กู้เนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าที่แบงค์ให้กู้แต่ดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่ากันเยอะเลย แต่พนักงานที่สามารถกู้ได้เนี่ยจะต้องทำงานที่บริษัทนี้อย่างน้อยห้าปี
แต่ฉันยังทำงานไม่ถึงห้าปีเลยนะคะ
ถ้าคุณสนใจนะ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับผู้ใหญ่ให้ก็ได้
ขอบคุณนะคะ แต่ฉันคงต้องขอคิดดูก่อน ยังไม่อยากหาภาระใส่ตัวค่ะ
อ้าวก็ไหนคุณบอกว่าอยากแต่งงานเร็วๆไง
ตอนนี้ไม่อยากแล้วล่ะค่ะ ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยนะคะ เปลี่ยนใจวันละร้อยหน แฟนคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อืมไม่รู้สิครับผมไม่เคยมีแฟน แล้ววันนี้คุณจะปรับเงินผม เปล่าครับ ที่ผมเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวคุณอีกแล้ว
วันนี้ใจดีไม่ปรับค่ะ
ก็ต่างจุดหมายและเส้นทางคนละเส้นกัน